นี่นะครับผม ทีมงานกันตภณโซล่าเซลล์คือเก่าแหละวันนี้วันที่ 15 มีนาคม 2564 ครับผม กับทีมงานกันตภณโซล่าเซลล์มาที่ตั้งพลังงานแสงอาทิตย์ นะครับชุดสูบน้ำนะครับอันนี้เป็นปั๊ม AC DC นะครับ 750 วัตต์นะครับ แผง 4 แผ่นนะครับเป็น half cell ซันเทคครับผม ครับ 380 วัตต์นะครับผม ก็เป็นท่อ 2 นิ้วนะครับตัวนี้เป็นท่อ 2 นิ้ว submerse นี่เพิ่นเจาะ40 เมตร45 เมตรครับผมตั้งพื้นนะครับลงไป 11 เซนนะ11 เซนก็44 เมตรครับผม44 เมตรนะครับท่อ 2 นิ้ว นะครับ ท่อน้ำออก 2 นิ้วนี่ครับท่อ 2 นิ้วนะ ครับน้ำ ตอนนี้ขณะมันประมาณบ่าย 3 โมงกว่าแล้ว15 นาฬิกา 15 นาฬิกา เอาโทรศัพท์มาให้หน่อยนะ จักโมงแล้วพอเบิ่งนาฬิกาดู โทรศัพท์อยู่ในรถเบิ่งนาฬิกามันจักโมงแล้ว 3:15 3:15นะครับ 3 โมงเย็นนะตอนนี้แดดก็ ถือว่า รับฟ้าแล้วนะครับบ่าย 3:15ก็คือ 15 นาฬิกา 13 นาทีไอ้15 นาที 15 นาฬิกา 15 นาทีนะครับนะ บ่าย 3 โมงครับนี่ตะเป็น นะแผงก็ยังทิศใต้นะครับแผงทิศใต้นะ อันนี้ทิศตะวันตกนะครับตะเวน กับบ่าย 3 โมง กระสูบเบิ้งสิเป็นชั่วโมงแล้วครับน้ำบ่ขาดน้ำเพิ่นดีอยู่ นะครับผม ก็ น้ำดีครับนี่ท่อ 2 นิ้วนะเต็มเลยนะนี่ครับ เต็มเรื่อยๆแล้วเพราะว่าแดดมันไปปลายแล้วนะครับแดดไปปลายแล้วไปดูกระแสกันนะครับท่อ 2 นิ้วนะครับนี่ท่อ 2 นิ้วนะ นี่ครับผม เป็นปั๊ม AC DC โมครับเปลี่ยน IC ใหม่เป็น1,000 โวลต์ นะครับ1,000 โวลต์อยู่ประมาณ 3,000 ไมโคร 3,300 ไมโคร นะครับ เปลี่ยน C ใหม่คือ C เดิมมาเนี่ยมันจะเป็น C 400 โวลต์นะครับนะ เป็น AC DC โมนะครับใส่ตั้งแต่ 2 แผงจนถึง 20 แผ่น ไม่จำกัดรอบนะครับนะ ไม่จำกัดรอบ ปั๊ม AC DC นี่สิบ่จำกัดรอบนะถ้าปั๊ม บ่ AC DC นี่มันสิจำกัด 4,000 รอบแต่ตัวนี้บ่จำกัดรอบตัวนี้โมให้นำ เสิร์ช2สั้นเลยครับเสิร์ชกันฟ้าผ่านะครับ เป็นเสิร์ชกันฟ้าผ่าเสิร์ชในพร้อมแล้วก็มีเสิร์ชนอกให้ นะครับลูกค้า VIP ครับผม นะเสิร์ชในเสิร์ชนอกปลอดภัยหายห่วงครับผม นี่ครับปลั๊กไฟฟ้านะครับ ปลั๊กไฟฟ้านะครับนี่เวลา หน้าฝนหน้าหยังน้ำต้องการน้ำแบบเต็มที่เสียไฟฟ้าได้เลย ตอนนี้กระแสไฟนะครับบ่าย 3 โมงกว่าอยู่ที่ 4 แอมป์นะครับ รอบดีครับเนี่ย 2,600 รอบขึ้นน้ำเขาดี นะครับ ขึ้นน้ำเขาดีนะขณะเวลานี่นะบ่าย 3 โมงนี่นะ บ่าย 3 โมงเย็นอ่ะ15 นาฬิกากว่านี่ นะครับ ครับวนอยู่ที่130กว่า นี่ครับวัดที่มันกินไป นะครับนี่กระแส ครับปั๊มเฮนดูโรครับแผงซันเทคมาตรฐานระดับโลกคือเก่าครับผม แผงซันเทคนะครับนะ นี่ครับ นะครับนะ เบิ้งชัดๆนะครับกระแสอยู่ที่สูงสุดอยู่ที่13.5 แอมป์ นะครับเป็นระบบอนุกรมครับรองรับแผงตั้งแต่2แผงจนถึง20แผ่น มันอนุกรมได้ถึง11แผ่นนะครับนะ ก็ต่อเป็น2 string ก็เอาแค่20นะครับมันจะตามแรงนะครับแค่20นี่ตกไป ได้อยู่หา6แรงหมดแหละนะครับมันหมุนตามแรงนะครับตัวนี้ไม่จำกัดรอบนะครับเป็นหมื่นรอบเลยทีเดียวที่ลงคลิปให้เบิ่งนะครับนะ ตัวนี้เป็น half cell ซันเทคครับ อายุการใช้งานก็35 ปีขึ้นครับผมเป็น half cell นะเดี๋ยวจะมีคลิปมุมสูงให้เบิ่งอยู่ มันก็สูงในจังหน่อย กันตภณโซลาร์เซลล์คือมาตรฐานเสาปูนที่เอาละครับนี่ ทนท่านนานปีเลยกะคุณพี่เพิ่นจะเฮ็ดห้องพร้อมนะครับห้องเก็บของหรือว่าเฮ็ดหม่องนั่งเล่นก็ได้นี่ ใหญ่เลยครับนะ2 เมตรกว่าเลยนะ ความกว้าง2 เมตร ความยาวนี่2 เมตร 50นะครับนะ ความกว้าง2 เมตร อันนี้เขาติดตั้งอยู่ไสครับ
บ้านเทพพยัคฆ์ครับ
ครับอำเภอจังหวัด
บ้านเท พพยัคฆ์หมู่18 อำเภอละหานทรายจังหวัดบุรีรัมย์เฮานี่แหละครับ
ครับ ครับชื่อคุณพี่อย่าง
สุชาติครับ
สุชาติ
สุชาติอินทผลัมครับ
อินทผลัมนี่เขาลงตั้งพื้นเลยเนาะจำเลยเนาะ
ครับ
44 เมตรเนาะ
44เมตร
นี่น้ำเนี่ยเขาสูบมาโดนหรอบ่จนถ่วมน่องเบิดบ่ขาด
บ่ขาด
แต่ว่ามันคอยลงนิดนึงก็คือว่าแดดมันไปไกลแหละ
แส
เอาไปจากม่วงน่ะบ่าย
ง
3กว่าเนาะ
บ่าย 3กว่าแล้ว
เท่าไหร่
บ่าย 3:20
บ่าย 3:20นะขณะเวลานี้
ครับ
นะครับเอาเพิ่นเฮ็ดอินทผลัมนะผู้ใดอยากมาท่องเที่ยวนะนี่คือว่าเพิ่นไปบ่หันได้หลายแสนบาทครับเพิ่นได้งบมาติดโซลาร์เซลล์เฮ็ดหยังอีกหลายอย่างนะครับผมคุณพี่สุชาติเนาะ
แดดเริ่มตก
ก็เดี๋ยวมีคลิปมุมสูงโดนให้เบิ่งติดต่อเพิ่นได้เลย ตามเบอร์ครับเอา
นั่นเพจกับสวนไอ้มังกรหยกอินทผลัมนะครับ
ครับเบอร์โทร
เบอร์โทร
กดในโทรศัพท์เบิ่ง
เบอร์ไอ้เดี๋ยว <laughs> โทษจำไม่ได้มันมีเปลี่ยนเบอร์ไม่เรื่อยนะ
เพิ่นมีหลายอย่างมีทุเรียนพร้อมมีทุกอย่างเดี๋ยวสิ
ครับ เปลี่ยนเบอร์ไม่เหมือนกันนี่นะ
อัดคลิปอ่ะกดเบอร์
เปลี่ยนเนี่ยมันเป็นของเบอร์ไอ้
คุณนะครับน้ำแห้งจกๆเลยนะ พอ2 นิ้วนะครับนี่นะตัวนี้ทำน้ำ17,000 ลิตรนะครับหรือว่า17 คิวถึง 22,000 ลิตรต่อชั่วโมงนะครับนะตัวนี้ปั๊มตามแผงเลยครับผม อันนี้เพิ่นใส่4แผงนะซันเทค
00845483912
ครับ ครับ
ครับ
3912นะครับนี่ติดต่อคุณพี่สุชาติได้อย่ามาเที่ยวสวนเดี๋ยว ปีเพิ่นสิลงเพจนี่ยังนะสวนมังกรอยู่อินทผลัมมังกรหยก
ครับ มังกรหยกอินทผลัมครับ
มังกรหยกอินทผลัมนะพิมพ์เข้าไปในเพจเพิ่นนะครับนะ
ครับ ครับ
นี่แล้วก็ กดติดตามนะครับไปตามคลิปวันนี้วันที่15 มีนาคม 2564 ครับผมกันตภณโซลาร์เซลล์ก็ดูแลตลอดชีพนี่รับประกัน2 ปีเพิ่นนะเดี๋ยวมีใบให้แล้วก็เซ็นน้ำตู้พร้อมนี่ ดูแลตลอดชีพนะครับอันนี้ลูกค้า VIP เคยมาใส่บริการอินทผลัมโอ้แซ่บดีครับ เนาะตั้งปีที่แล้วเนาะ
ครับครับเป็นเนื้อเยื่อครับเป็นเนื้อเยื่อบาฮี
นะครับสวนเพิ่น เป็นเนื้อเยื่อด้วยเป็นบาฮีบ่
ครับพันเนื้อเยื่อบาฮีครับ
เป็นบาฮีเนาะ
ครับ พันมาตรฐานโลก
นี่ครับ มาตรฐานระดับโลกคือกัน
ครับ มันใบมีเป็นมาตรฐานระดับโลกเลยครับ
<laughs> นะครับ มาตรฐานระดับโลกคือกันเนาะก็คืออันซันเทคกันตภณคือกันเนาะมาตรฐานระดับโลกคือเก่า
ครับ ครับคือกันคือกันนี่ก็ กันตภณซันเทคกับมาตรฐานระดับโลกคือกันครับ
มา ระดับโลกคือเก่า <laughs> น้ำพอใจมั้งพี่เอา
ครับโอเคครับ
นะเต็มท่อเลยนี่
ครับเตรียมตัวตามถ้า
นะครับเป็นท่อ 2 นิ้วนะจับให้เขาเบิ้งนะจับลูกค้าโชว์นะตอนนี้แดดมันไปปล่อยแล้วเต็มท่อวะเอ้าเต็มท่อบ่
ครับ ครับ แม่น ครับเตรียมตัว
เต็มท่อแต่ว่ามันแดดมันไปปลายเนาะ
แต่แม่นแดดที่เที่ยงนี่เต็มพุ่งไกลก็นี่
พุ่งไกลเลยแหละครับก็จะอยู่ประมาณบ่เกินเมตรดอกเพราะว่าท่อมันใหญ่
ครับพุ่ง ครับ
นะครับเพราะว่ามันลงเลิกน้ำ44 เมตรอันนี้ที่แรกว่าจะเอาแค่ต่ำๆก่อนเนาะทีนี้ก็เลยให้มันสุดไปเลยทีเดียวบ่ต้องมาไล่อย่างนี้
เขาก็ว่า
ก็สูบประมาณ
ไอ้น้ำมันขาดไปเลยมันตัว
เกือบชั่วโมงแล้ว มันบ่ขาดดอกเพราะว่าเบิ่งแล้วมันบ่ลดเลยที่แรกมันสูบมาออกมาหลายที่นี่ได้ประมาณเกือบชั่วโมงมันก็ลดไปหน่อยเดียวแต่มันอยู่แหละมันอยู่โดนแล้วนี่อยู่จังซี่แต่มันอยู่น้ำแดดน้ำ
น้ำแดด
ตอนนี้มันบ่าย 3 กว่าเนาะ สนใจโทรมาสอบถามนะครับเบอร์กันตภณนะครับ ลูกค้าที่สั่งของนะครับก็เดี๋ยวพรุ่งนี้เคลียร์งานก่อนไป ลูกค้าเจ้าอื่นนะครับก็หลายชุดอยู่ 7-8 ชุดนะครับสนใจโทรมาสอบถามชุดใดที่ลงคลิปไปนะครับ โทรสอบถามนี่เบอร์โทรนะครับโทรได้ตลอดหลัง3 ทุ่มกรุณาโทรวันใหม่นะครับ 0642713876 กันตภณโซลาร์เซลล์นะครับ แล้วก็โทรแอดไลน์ค้นหาโดยเบอร์โทรได้ทั่วโลก 0642713876 อันนี้คือเบอร์โทรตลอดนะครับบางหันอาจจะแจ้งผิด 0964975827 ในเบอร์โทรนะครับนะโทรศัพท์อันนี้แอดไลน์ค้นหาด้วยเบอร์โทรค้นหาด้วยเบอร์โทรศัพท์นะครับผม นะครับ เพิ่นมีเดี๋ยวไปเบิ่งสวนเพิ่นมีนะครับอินทผลัมเดี๋ยวคลิปมุมสูงโดรนให้เบิ่งบินโดรนให้เบิ่งนะครับนะ เวลาเดี๋ยวโทรศัพท์มันตัดก่อนกะ อาจจะ เพื่อมันบินมุมสูงได้นะครับเบิ่งนี่ทุเรียนเพิ่นนี่ก็ได้หลายปีแล้วมันออกหน่วยแล้ว ครับเริ่มติดดอกติดหยังสนใจโทรมาสอบถามเพิ่นเรียนรู้เกี่ยวกับ ผลไม้หลายชนิดครับผม หลายต้นนะนี่ออกดอกออก กำลังติดหน่วยแล้วนะครับ นะครับผม นี่ครับทุเรียน เพิ่นก็ต่อระบบน้ำแต่ก่อนเพิ่นใส่พวกนี้ครับมันกินน้ำมัน ครับมันกินน้ำมันนะครับผม มันบ่แม่นมันก็กินธรรมดาครับแต่ว่ามันเปลืองมันบ่คุ้มมันเบิดหลายอาทิตย์นึงมันเบิดหลายเพราะว่า สวนอินทผลัมเพิ่นปลูกเนี่ยตัวไม้ก็มี นะครับนี่ตัวไม้ก็มี ตัวเก่ามันก็อยู่ทั้งหน้ามีแต่ต้นใหญ่ครับหน่วยใหญ่นํ แต่ก็มีบักพร้าวมีหยังหลายอย่างครับพวกไอ้ ผลไม้ที่ในท้องตลาดที่เขามีขายแหละเหรียญจีลำไยเงาะหยังเพิ่นนั่นหลายอย่างเลย พวกสมพวก บักนมบักนาวละมงละมุดสารพัดนะครับผมนะ สนใจโทรมาสอบถามตามเบอร์เลย เอานี่ก็ คลิปมันสิยาวนะขอจบคลิปก่อนเพื่อตัดนี่ได้นะครับเดี๋ยว มีคลิปยาวๆก็คือเดี๋ยวไปที่ ของลูกค้า VIP ที่กาฬสินธุ์อีกทีหนึ่งเพราะว่าการต่อน้ำต่อหยัง ยังไปต่ออีกนะครับ สนใจโทรมาสอบถามตามเบอร์นะครับกันตภณโซลาร์เซลล์ที่ตั้งนะครับร้านกันตภณโซลาร์เซลล์ที่อำเภอละหานทรายจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ พิมพ์เข้ามาเลยร้านกันตภณโซลาร์เซลล์วันนี้วันที่ 15 มีนาคม 564นะครับผมนะ วันนี้ก็ เดี๋ยวไปเบิ่งน้ำ มันก็เกือบ4 โมงแล้วครับประมาณ ตอนนี้ก็บ่าย 3 โมงครึ่งละ มันก็ไปปล่อยละอันนี้ครับ ก็ยังเต็มท่ออยู่คือเก่าแต่ว่าเต็มท่อเรื่อยๆครับผมนี่ มันเต็มท่อปิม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 นะครับนี่ มันบ่าย 3 โมงกว่าเนาะนี่
คือว่าน้ำมันดีนะเต็มท่อ
น้ำเต็มท่อมันบ่ขาดนะ นี่ครับท่อ2 นิ้วนะนี่ท่อ2 นิ้วนะ
แม่นแดดแห้งนี่ พุ่งเลยเนาะ
ผมก็โทรตามเบอร์เพิ่นแหละคุณพี่สุชาตินะครับผมหนูน้ำเปิดลองเบิ่งกันนี่มันคือมันบ่ขาดแล้ว นะครับเอาขอบพระคุณครับผม